สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ
สวัสดีครับ
Channel นะคะ ดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็ได้เชิญอาจารย์
ครับ
ปรัชญาโหราจารย์มาในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับใช่ครับอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นานๆจะได้ออกด้วยกันนะคะ
หยุดไปครับใช่ครับ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่เชิญอาจารย์มาเพราะว่าอาจารย์ปรัชญาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จะมีเรื่องที่น่าสนใจเนี่ย
ครับ
มาบอกกับพวกเรานะคะ
ใช่ครับ
คืออาจารย์เนี่ยจะเปิดคอร์สใหม่นะคะ
ครับ
ที่สมาคมของเราในที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ
ครับ
2 คอร์สด้วยกัน
ใช่ครับ
เราเริ่มคอร์สแรกก่อนเลยค่ะ
เอาคอร์สที่คุ้นเคยก่อนนะอาจารย์
ค่ะ
ก็คอร์สนิยามสีทฤษฎีใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นเหมือนเดิมครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสีนะครับแต่คราวนี้พูดไปก็เหมือนกับมาสอนวาดรูปนะฮะอาจารย์ระบายสี
ค่ะ แล้วจริงๆว่ารู้ไหม
ไม่มีครับ
จริงๆสอนระบายสีไหม
ไม่มีครับ
เหรอคะ สอนอย่างเช่นแม่สีกี่สี
<laughs> มีครับ
เอาแม่สีอันนี้เหลืองกับน้ำเงินผสมกัน
มา แดงเหลืองน้ำเงิน
ออกมาเป็นเขียวอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ก็ไม่ ผสมกันสัดส่วนก็เป็นสีดำ
อ่า
เท่ากัน
ค่ะ
ครับ
หรือจะเอาสีส้มก็ต้องเอาเหลืองกับแดงอย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้องใช่ครับ
ก็คือสอนการผสมสี
มันเป็นสอนหลักการผสมสี เรียกว่าหลักการแล้วกันเพราะว่าคงไม่ได้มี
ค่ะ หลักการผสมสี
จานสีมาให้ผสม
แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับนักพยากรณ์ยังไงคะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นนักพยากรณ์ที่เคยได้เรียนมาบ้างนะครับ
อือฮึ
อาจารย์หรือไม่ก็จะเป็นว่าเราเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เงี้ยอาจารย์ใส่ผ้ามาสี
ใช่ ใช่
ออกสีเขียวสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วถ้าแปลก็คือสีชมพูก็คือดาวอังคาร
จ้ะ ค่ะ อืมใช่
ดาวเสาร์นะครับดาวพุธอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่เป็นดาวอาทิตย์อะไรอย่างนี้พี่เป็นวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับอันนี้ก็
ค่ะ
basic ครับแต่ว่าจริงๆแล้วในเนื้อหาเนี่ยครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับคือดวงดาวนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เลข7ตัวนะครับยามหัตถการนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของธาตุของคนจีนด้วยที่ส่งเสริมกันอะไรเงี้ยอย่างผมใส่สีมาผมก็จะมีสีสมมติสีออกเป็นร้อนๆเนี่ยครับก็เป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้ที่ผสมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มันจะมีหลากหลายวิธีการคิดซึ่งนำมา
ค่ะ ก็คือหลายๆหลักจากทักษาเอ่ยจากจีนจากอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาผสมกันเป็นสีสันที่ควรจะใส่และเสริมในเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อธิบายหลายหลากหลายศาสตร์ รักษาด้วย จีนด้วยธาตุด้วยใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
แล้วคอร์สนี้เนี่ยนะคะนิยามสีทฤษฎีใหม่เนี่ย
ครับ ครับครับ
ใช้เวลาสอนเท่าไหร่คะ
จริงจริงๆที่สอนมาคราวที่แล้วนี่ก็สอนวันเดียวจบเลย
1 วันค่ะ
ครับ ครับ วันเดียวจบเลยเพราะว่า
วันเดียวจบเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ใช่ก็แน่นเหมือนกันจากที่
ค่ะ
<laughs> ก็
นักเรียนมึนไหมคะอาจารย์
แล้วก็มีประมาณว่า
ไม่มึนไม่มึนค่ะ
<laughs> ก็มีก็คือรับสบายๆเพราะผมไม่ได้เร่งมากเพราะว่าเราก็จะรอว่ารู้เรื่องไหมนะครับครับครับ
ค่ะ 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 อาจารย์สอนวันไหนคะ
เอ่อมัน
เห็นอาจารย์คุยกันไว้ว่าจะ23หรือ24
ก็ ใช่ครับก็โน้ตก็หลวมๆไว้ว่าเดี๋ยวจะดูว่าเด็กมารวมกันที่23หรือ24แล้วก็เปิดคอร์ส
อ๋อค่ะวันเดียว
วันเดียวพอ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะติดต่อมาที่แอดมินของเราเลยนะคะ
ครับ ครับ
020449122 หรือโอนเงินมาได้เลยค่ะคือติดต่อมาแล้วโอนเงินได้เลยนะคะบัญชีไทยพาณิชย์ค่ะคุณนิธิปรางพรามทองหนุน
ครับ
119251443-2 นะคะ ราคา
ราคาอันนี้1,500 บาท
1,500 บาท
ครับ
นะคะสำหรับวิชา
ครับ
คอร์สนิยามสีทฤษฎีใหม่นะคะคนที่จะมาเรียนก็คือ
นิยามสี ทฤษฎีใหม่นะครับครับ ไม่ต้อง
ทุกคน
ทุกคน
ไม่ต้องมีพื้นวิชาอะไรมาก่อนเลย
ไม่ต้องมีพื้น ไม่ต้องครับ
นะคะ
เพราะว่าตัวผมเนี่ยจะปรับเข้าสู่ผู้เรียนพูดตรงๆหมายความว่าพอดีบางแต่ละมาแต่ละคอร์สเนี่ยก็
เหรอคะ
แต่คอร์สที่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
ก็มาเริ่มปูกันใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่โอเค
<laughs> ถ้ารู้เยอะก็จะ
ค่ะ
เริ่มน้อยก็ไปได้เยอะหน่อยเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ก็ต่างจาก ทักษะธรรมดา
จากต่างต่างครับ
นะคะ คอร์สนิยามสีทฤษฎีใหม่ในช่วงปลายเดือนนะคะประมาณ
ครับ ปลายเดือน
23 หรือ 24
24
มกรา
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะค่ะทีนี้
ครับ
มีอีกวิชาหนึ่ง
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าน่าสนใจมาก
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นปิ๊งไอเดียขึ้นมาเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมถนัดด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะไปใช้ประโยชน์กับเรื่องใกล้ตัวได้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวเลขเลขศาสตร์
เลขศาสตร์ ชื่ออาจารย์เลขศาสตร์
ครับเลขศาสตร์ตะวันตกตะวันออก
West Meet East
West East West East Numerology ก็ได้
ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้ยิ่งไปกันใหญ่แล้วนะคะเลขศาสตร์ตะวันตกเจอกับตะวันออกนะคะ
ครับ <laughs> ตะวันออก แล้วมันจะเอามาใช้ยังไง
ค่ะ
นะครับก็
เพราะว่าจริงๆแล้วก็จะรู้จักกันแต่เลขศาสตร์ธรรมดาของทางตะวันออกใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะเอาหลักของทางตะวันตก
ตะวัน เลขศาสตร์ธรรมดา ใช่ครับใช่ครับ ตะวันตก
ค่ะ
มาเข้ามาผสมซึ่ง
เข้ามาตะวัน
มันก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์บางอย่างที่อาจจะไม่ได้มีคนพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
นำมา
ก็เป็นวิชาใหม่ที่น่าสนใจนะคะ
ครับ ครับ ก็ ใช่ครับก็จะเป็นการพูดเรื่องตัวเลขซึ่งอาจจะเป็นวันเกิด
ค่ะ
วันเกิดเนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไปเขาก็จะท่องวันที่หนึ่งเป็นคนยังไงมีความเป็นผู้นำมีความ
อืม
ยอมหักไม่ยอมงออะไรก็แล้วแต่ครับมีความอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็น basic แต่คราวนี้พอแต่ละวันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ใช่ไหมว่าคนวันไหนควรจะสัมพันธ์ควรจะทำงานกับคนวันไหน
ค่ะ
ควรจะเลือกคู่เป็นคนวันไหนถ้าเป็นตัวเลขแค่วันเกิดก่อนนะครับ
ค่ะ อาจารย์แบบเขาเลือกคู่นะเขายังไม่เลือกเลยคนเกิดวันไหนก็ให้มันได้เดินเข้ามาก่อนแล้วกัน
<laughs>
เนาะอาจารย์
ครับครับ
ตกลงสรุปแล้วเลขศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยคนที่เรียนเขาก็จะดูได้ว่าบ้านเลขที่เขาดีไหม
ก็ ครับ บ้านเลขที่ดีไหม
ถูกไหมคะ
ใช่
แล้วก็บัตรประจำตัวของเขาเนี่ยมันก็จะอันนี้เราเปลี่ยนไม่ได้แต่จะบอกได้ว่าคนที่ถือเลขนี้
ประชาชน ไม่เปลี่ยนไม่ได้ ใช่ครับ
มีเลขนี้จะเป็นคนที่มีลักษณะอย่างไร
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
หรืออาจารย์อาจจะมาคุณนิสัยคุณจะเป็นคนร้อนคุณจะเป็นคนรุนแรงพูดไม่ดีคุณก็แก้นิสัยตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ แก้ใช่เพราะว่าอย่างชีวิตของเราครับอาจารย์
ค่ะ
คือสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้คืออย่างเช่นบัตรประชาชน
บัตรเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
แต่ แต่จะเอาแค่ตัวเลขบางอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนได้
ค่ะบ้านเลขที่เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ไหมคะ
บ้านเลขที่เปลี่ยนได้หรือแก้ได้บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เปลี่ยนไม่ได้แต่แก้ได้ถูกไหมคะ
แก้ได้ ใช่ครับ
ก็ไม่ทราบว่าหลักของอาจารย์ปรัชญาจะเหมือนกับหลักที่อาจารย์เจี๊ยบเคยสอนไหมหรือยังไงนะคะแต่ไงก็
อ๋อ ครับครับครับ
อันนี้น่าจะมีอะไรที่แปลกๆเข้ามาเพราะว่าเป็นตะวันตกเจอกับตะวันออก
ก็ มันจะมีวิธีคิดบางอย่าง
นะคะ ค่ะ
ครับ
นอกจากจะทราบบ้านเลขที่
ครับบัตรประชาชน
นอกจากจะทราบบัตรประชาชนวันเกิด
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านด้วยเหรออาจารย์
ทะเบียนอ๋อขอโทษ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่พูดผิดบ้านเลขที่ทะเบียนบ้านก็ไม่ต้องไปดูหรอก
ทะเบียนรถนะคะ
แต่จะก็แปลได้เหมือนกันได้หมดครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยความรู้จากเลขศาสตร์มันไปใช้อย่างอื่นได้หมดเลยนะคะอาจารย์อย่างเช่นเราจะไปฟิตเนสเงี้ยเราจะเลือกล็อกเกอร์เบอร์อะไร
ได้หมดเลยครับอาจารย์ ใช่ครับ อ่า
ใช่ไหมคะ
มันจริงๆครับอาจารย์บางครั้งเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ที่คนไม่ได้พูดถึง
ใช่
แต่ว่าอย่างเช่นคนวันเกิดวันนี้เอ๊ะทำไมคุณต้องมาอยู่บ้านคุณเกิดวันที่เท่านี้
ค่ะ อืม
ทำไมคุณอยู่ในซอยเลขนี้
อืม
นะหนึ่งสอง
ค่ะ
คนเกิดวันที่หนึ่งเอ๊ะทำไมเลขเกิดมาอยู่เลขวันที่สี่เอ๊ะทำไมมันสัมพันธ์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะคะวิชาเลขศาสตร์ตะวันตกเจอตะวันออกเนี่ยนะคะอาจารย์สอนกี่วันคะ
ครับครับ ก็วันเดียวจบเหมือนกัน
วันเดียวจบเหมือนกันโอ้ของอาจารย์นี่ก็รวดเร็วดีนะคะ
ครับ ครับ
ทันใจดีนะคะมาเรียนกับอาจารย์นี่ได้วิชาใหม่ๆทันทีตอนเย็นเนี่ยไปฝึกวิชากันได้เลยนะคะอาจารย์กะจะสอนเดือนอะไรคะมกราเหมือนกันไหมคะ
ทันใจดีครับ ครับ ได้เลยครับ คิดว่าจะเลยไปกุมภาพันธ์
กุมภานะคะ
เป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์
เป็นต้นเดือนนะคะต้นเดือนนะคะ
นะครับ ครับ ไปวันที่คิดไว้เป็นวันอาทิตย์ที่7กุมภาพันธ์
อาทิตย์ที่7ส่วนมากอาจารย์จะสอนตอนเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
จริงๆผมอะ ก็วันธรรมดาก็ได้แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มา
ถ้ายังไงนะคะถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมานะคะลงชื่อไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ 020449122 นะคะ
ครับ ครับ
ว่าสนใจวิชาไหนนะคะมีอยู่2คอร์สนะคะ2วิชานะคะอาจารย์ที่เราคุยกันในเบรกในคลิปนี้
ครับครับ ครับ ครับ
คือ1คอร์สนิยามสี
ทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่
ครับ
นะคะ ซึ่งจะสอนกันใน 23 หรือ 24 มกราคมนี้นะคะ
23หรือ 24
และอีกวิชาหนึ่งค่ะ เลขศาสตร์ตะวันตกเจอตะวันออกนะคะ
ครับ
ในต้นเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
นะคะ ก็ยังไงก็
พยายาม
โทรเข้ามาติดต่อค่ะ
ผมพยายาม เลี่ยงโควิดไปครับอาจารย์ <laughs> เพราะว่าดูดาวแล้ว
ก็ มันจะยังอยู่ไหมคะกุมภาอาจารย์คะ
จริงๆถ้าเป็นอาจารย์ทั่วไปก็จะบอกว่ามันจะอยู่ถึงประมาณ
กุมภานี่จะแรงเลย
คือมันมีอีกอันนึงที่ถ้าเกิดจะเบาลงก่อนนะครับอาจารย์เบาลงก็คือช่วงแรกเนี่ยพอตอนนี้ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย
ค่ะ
มันใกล้กันใกล้กันมากวันที่22ที่ผ่านมาที่ทับกัน 0.1
ค่ะ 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 21 22 ค่ะ
21 22 23ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นตำราง่ายๆที่สุดเลยเนี่ยที่เขาเป็นโบราณเลยคือดูแค่พฤหัสเสาร์
อืม
อย่างเช่นนอสตราดามุสอ่ะเขาทำนายเนี่ยเขาดูแค่พฤหัสเสาร์เมื่อก่อนไม่มีมฤตยูไม่มีอะไรเลยพฤหัสเสาร์กระแทกกันปุ๊บเนี่ย
อืมค่ะ อืม อืม
ก็ง่ายๆว่าพอเจอปุ๊บเนี่ยพอมันหลุดออกจากเกิน3องศาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มเบาลง
อืมค่ะ
แต่ยังไม่หมดนะเบาลงก็ตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณ
ค่ะ
วันที่6-7หรือประมาณช่วงกลางเดือนมกราก็ตามดาวเสาร์กับพฤหัสก่อน น่าจะมีจังหวะที่เบาลงแต่คราวนี้ถ้าจะบอกว่าพฤหัสเสาร์มันยังอยู่ในราศีเดียวกัน
อืม
พอถ้าหยุดหลุดไปเลยก็อยู่ประมาณช่วง28มีนา
ค่ะโอ้นานเนาะค่ะ
ถ้าอีกตำรา หนึ่งก็ประมาณ6เมษา
โอ้
อยู่ที่ว่าเขาอยู่ตำราไหนเอาปฏิทินดาวอันไหนมาครับก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็ขอให้เขาไปเร็วๆแล้วกันนะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะว่าเศรษฐกิจจะเดินหน้าแล้วนะคะ
ว่า แย่มากเลยครับบอกตรงนะช่วงนี้นะหลายฟังหลายคนครับ
ค่ะ ตกลงนะคะขอสรุปว่าอาจารย์
ครับ ครับ
ปรัชญานะคะในเดือนมกราจะเปิดคอร์สหนึ่งชื่อคอร์สนิยามสีทฤษฎีใหม่นะคะ
ครับ นิยามสีทฤษฎีใหม่ครับ
23-24 มกรานะคะก็ค่าคอร์สประมาณ
ครับ
1,500 นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้
ครับครับ ครับ
และอีกวิชาหนึ่งก็คือเลขศาสตร์ตะวันตกเจอกับตะวันออกนะคะในช่วงต้นเดือนกุมภา
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะส่วนวิชาอื่นๆของอาจารย์ปรัชญานะคะอย่างเช่นโหรไทยหนูอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับ คนไทยหนู ได้ครับ ก็คิดว่าจะจัด
พออาจารย์จะเปิดก็อาจารย์ก็จะมาลงคลิปให้เราดูว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ครับ ได้ครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
จะสิ้นปีแล้วอวยพรท่านผู้ชมเลยค่ะ
ครับ ก็ช่วงปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังในการขับขี่รถนะครับ
อืม
ด้วยยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นท่านที่ขับเองหรือว่า
ค่ะ
เป็นผู้โดยสารก็ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ช่วงต้นปีเนี่ยนะครับมันไปตกพิษนาค
อืม อืม
นะครับระวังขาดแล้วก็ช่วงดาวประจำตัวคือดาวอังคารดาวประจำตัวของประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่แข็งแรงเลยนะครับอ่อนอย่างเช่นที่มันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยเพราะดาวอังคารอ่อนแรง
อืม อืม
แล้วดาวอังคารเสาร์มันเบียดกันมากมันก็เลยเป็นจุดที่แบบเหมือนกับมีภัยร้ายมาแต่ตัวเองก็ป้องกันตัวเองไม่ได้
อืม
มันก็เลยแย่เพราะนั้นเนี่ยช่วงต้นปีต้องไม่ได้พูดให้กลัวนะครับแต่ว่าก็ยังบอกว่าก็ยังต้องระวังอยู่ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่อัดรายการครับอาจารย์ก็มีนักพยากรณ์ที่ร่วมรายการเนี้ยแบบมาปุ๊บเนี่ยนิ้วเนี่ยเล็บถอดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
คือแบบมันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่แล้วก็รถชนจนตูดยุบแบบคือเวลาเกิดมันเกิดเยอะ
ค่ะ
สังเกตว่าสมมติมีดอะไรหนีบตรงนี้ก็แค่น่าจะเล็กๆน้อยๆห่อเลือดอะไรเงี้ยกลายเป็นกระดูกแตก
แหมอาจารย์ค่ะอาจารย์เจี๊ยบกำลังจะไปเที่ยวเดือนมกราพอดี <laughs> โอเค
ที่ถอดเล็บ ขอโทษนะครับอาจารย์ ขอโทษ ขอโทษอาจารย์ ก็ต้องขอเตือนคือถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นแต่ถ้าเป็นจะเป็นเยอะเพราะว่าเสาร์มันตั้งฉากกับอังคารตอนช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
อังคารยกเข้าในตำราไทยปกติก็จะยก27
ค่ะ
พอ27ปุ๊บมันตั้งฉากกับดาวเสาร์
ค่ะ
มันก็ถึงกันมันก็อุบัติเหตุ
ค่ะแล้วเดินอังคารดันไปอยู่กับมฤตยูอีกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ก็อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเลย
ก็อาจารย์ก็อวยพรให้ท่านผู้ชม
โอเคครับเข้า
แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุกับโรคภัยไข้เจ็บ
แคล้วคลาดขอแคล้วคลาดปลอดภัยใช่ครับก่อน ใช่ครับก็ขอให้สิ่งดี
นะคะ
กลับมาสู่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่านะครับ
ค่ะเรามาตั้งต้นกันใหม่
ครับ ครับ
แล้วเรามาหาวิชาที่จะเสริมความรู้กับเรานะคะก็อาจารย์ปรัชญาจะมอบให้
ครับ ครับ
กับ2วิชาเลยค่ะ
สองวิชานี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับครับ